ซ้ายผมก็ยังเลือนลาง แล้วช่วงหลังเนี่ยหมอให้ผ่าตัดผ่าตัดคือจอประสาทตามันมีปัญหาเคลื่อนและมีวุ้นในตามีเลือด ก็นัดแล้วจะทำการผ่าตัดดูผมก็ได้ทานตัวเนี้ย เพื่อแนะนำ ผมก็ทานไปประมาณสามสี่กล่อง หมอนัดอีกทีหนึ่ง
เอาเอาสินค้าชูขึ้นมานิดนึงพี่
หมอก็ หมอก็ตกใจว่า
ครับผม
ทางโรงพยาบาลจ่ายยาอะไรไปเหรอ มันดีขึ้นแล้วก็นัดสองเดือน เพราะว่าเลือดในตามันหายวุ้นในตาก็หาย ผมรักษาอยู่ที่ศูนย์รัตนินนะครับ
อืม ครับผมแล้วหลังจากนั้นพอทานมาได้สามเดือนเป็นอย่างไรบ้างครับพี่
ก็ สามเดือนแล้วดีมาระดับหนึ่งตอนแรกผมมองไม่เห็นเลย
ครับ
เห็นแต่มืดอย่างเดียว
ครับผม
แล้วก็ ครั้งหลังสุดที่ผมไปตรวจเดือนที่แล้วหมอให้ตรวจผมหมอถามว่าที่โรงพยาบาลจ่ายยาหรือเปล่า
ครับ
บอกไม่ได้จ่ายดูแลสุขภาพเองแต่ผมไม่ได้บอกเขาว่าผมทานดู
ครับผมแล้วปกติพี่ใช้ทานตัว Target นะครับวันละกี่ครั้งครับครั้งละกี่เม็ด
แรกๆเลยนะที่ผมซัดเลยเช้าเย็นเช้าสอง
ครับ ครับ
เอ่อก่อนนอนสองนะฮะแล้วก็เช้าสอง
ครับ ครับ
คือผมอ่านก่อนแล้วมาปรับตอนหลัง
แล้ว ครับผมแล้วหลังจากทานมาเนี่ยตอนแรกๆรู้สึกอย่างไรบ้าง
ผมสู้แดดได้หนึ่งแล้วยังคือตาผมนี่ผมบอกได้เลยว่าแว่นอะไรก็ไม่อยู่นะ
ครับผม
มืดอย่างเดียวเลยเห็นแต่ความมืดบอดอะบอดแล้วอะ
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วเลนจอตาผมก็ทำมาแล้วหมอจนหมดปัญญา
อืม ครับผมแล้ว
ผมก็ไปเลี่ยงการผ่าตัด
ครับผม
อ่านง่ายๆว่าหมอบอกว่าการผ่าตัดเนี่ยถามว่าผ่าแล้วจะรับปากไว้ว่าได้เปอร์เซ็นต์แค่ไหนก็ไม่รับปาก
อืมครับผมหลังจากกิน Target ไปสามเดือนพี่ลองบอกให้คนที่คิดตัดสินใจกิน Target สิครับว่าอย่างไรดีพี่หลังจากที่ใช้เอง
เอ่อผมบอกเลยนะ ผมคือผมอยากให้คนที่ประสบการณ์เจอเป็นแบบ